มาติดตามพยากรณ์อากาศค่ะประจำวันที่ หก กันยายน และวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาแจ้งว่าในช่วงนี้วันที่เท่าไหร่บ้างจะมีฝนตกหนักและช่วงใดที่จะมีฝนลดลงและฝนจะกลับมาตกหนักอีกนั่นเองนั่นเองนะคะสำหรับในช่วงนี้ร่องมรสุมนะคะกลับมาพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างนะคะรวมถึงภาคกลางตอนบนแล้วก็อีสานตอนล่างด้วยทำให้มีฝนตกหนักบริเวณตามร่องมรสุมตามที่แอดขีดเส้นตรงนี้คือร่องมรสุมนะคะก็จะมีฝนตกหนักแล้วก็รวมกับประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้ทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นภาคใต้ฝั่งทางนี้นะคะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่เตรียมรับมือแล้วก็นะคะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยที่จะเป็นด้านรับมรสุมจันทบุรีตราดตรงนี้ต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษเลยเพราะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยทีเดียวค่ะนะคะช่วงนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานภาคกลางภาคใต้มีฝนตกหนักนะคะในหลายพื้นที่รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกด้วยนั่นเองนะคะโดยเฉพาะในส่วนของบริเวณนครนายกนะคะปราจีนแล้วก็จันทบุรีตราดนะคะฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้เลยทีเดียวค่ะและสำหรับพยากรณ์คร่าวๆในวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาไปเจาะจังหวัดนะคะช่วงใดในช่วงเวลาบ่ายๆเย็นๆค่ำๆจะมีจังหวัดใดที่มีฝนตกหนักนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ช่วงเย็นๆนะคะภาคเหนือภาคอีสานนะคะภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะเตรียมรับมือเลยนะคะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคกรุงเทพปริมณฑลนะคะภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้จะมีฝนตกหนักเดี๋ยวแอดพาไปเจาะในส่วนของจังหวัดใดนะคะจะมีฝนตกหนักในเวลาใดบ้างนั่นเองแล้วก็ในช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะฝนจะยาวไปจนถึงหกโมงเย็นนะคะซึ่งฝนจะมีตั้งแต่สี่โมงเย็นเลิกงานเลยนะคะเลิกเรียนโอ้วันนี้วันเสาร์นั่นเองต้องขออภัยนะคะช่วงที่พ่อค้าแม่ค้าค้าขายนะคะจะมีฝนตกเย็นตอนเย็นๆสี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นค่ะและช่วงค่ำๆนะคะสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนอีสานตอนล่างนะคะแล้วก็อีสานตอนบนกรุงเทพปริมณฑลฝนตกหนักด้วยนั่นเองนะคะสำหรับช่วงตีสามตีสี่ของวันนี้อ่ะพรุ่งนี้เนาะวันที่เจ็ดกันยายนตีสามตีสี่อีสานตอนล่างนะคะอีสานตอนบนด้วยนะคะแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างจะคงฝนตกหนักรับกันอีกรอบในพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดพาไปเจาะกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับในช่วงวันนี้นะคะจะมีจังหวัดใดบ้างนั่นเองเจอฝนตกหนักค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะวันที่หกวันที่เจ็ดนะคะและสำหรับคร่าวๆนะคะสำหรับในวันนี้วันที่หกกันยายนเนี่ยค่ะจะมีฝนตกหนักอีสานตอนล่างนะคะภาคตะวันออกด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะภาคเหนือภาคกลางตอนบนๆนะคะจะได้รับฝนส่วนพรุ่งนี้ค่ะวันที่เจ็ดกันยายนนะคะบริเวณที่ขีดเส้นตรงนี้เลยนะคะจะมีฝนตกหนักอีสานตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์แถวๆนี้จะได้รับฝนเยอะๆนะคะรวมถึงภาคอีสานตอนบนๆแล้วก็ภาคกลางตอนบนๆนะคะจะมีฝนตกหนักสำหรับภาคตะวันออกนี่เตรียมรับมือได้เลยนะคะช่วงพรุ่งนี้ด้วยเตรียมหนักๆเลยทีเดียวค่ะไปดูกันต่อนะคะในช่วงของวันที่ อ่าวันที่ แปด กันยายนนะคะวันที่ แปด กันยายนจะมีฝนตกหนักนะคะในช่วงภาคตะวันออกค่ะเตรียมรับมือเพราะว่าเนื่องจากมีพายุนะคะขึ้นไปทางประเทศจีนเดี๋ยวแอดจะพาไปดูพายุนะคะไม่ได้มี เข้ามาประเทศไทยนะคะแต่ยังคงมีอิทธิพลทำให้ภาคตะวันออกมีฝนตกหนักด้วยนะคะเก้าสิบก็ยังคงตกหนักภาคตะวันออกรวมถึงภาคนะคะภาคใต้ตอนฝั่งอันดามันด้วยมีฝนตกหนักนี่เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด จะมีฝนตกหนักรวมถึงภาคใต้อันดามันนะคะตกหนักเลยทีเดียวนี่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะภาคใต้ฝั่งอันดามันต้องเตรียมรับมือกันเป็นพิเศษนะคะซึ่งในช่วงวันที่ แปด วันที่ เก้า กันยายนนี้นะคะ แปด กันยายน เก้า กันยายนนี้นะคะจะมีพายุนะคะพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อนตัวนะคะบริเวณประเทศจีนตอนใต้นะคะไปบริเวณประเทศจีนตอนใต้นั่นเองซึ่งก็ไม่ได้มีผลกระทบในประเทศไทยไม่ได้เข้าไทยนะคะจะไปนู่นเลยประเทศจีนนะคะประเทศจีนตอนใต้แต่ว่าจะมีอิทธิพลนะคะทำให้บริเวณฝั่งนะคะฝั่งทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นเมื่อมีพายุเข้ามามันจะดึงลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้นภาคใต้ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังเตรียมรับมือแล้วก็นะคะทำให้อิทธิพลทางฝั่งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะบริเวณอ่าวไทยตรงจันทบุรีตราดก็เตรียมรับมือค่ะวันที่ แปด เก้า จะมีฝนตกหนักจริงๆในส่วนของภาคตะวันออกจันทบุรีตราดจะมีฝนตั้งแต่ช่วงวันที่วันนี้นะคะเป็นต้นไปลากยาวไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เลยทีเดียวรวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันด้วยนั่นเองค่ะย้ำกันอีกครั้งค่ะในช่วงวันที่ หก เจ็ด วันนี้และพรุ่งนี้นะคะจะมีฝนตกหนักนะคะช่วงวันที่ แปด เก้า นะคะ แปด เก้า นั้นจะฝนลดลงฝนลดลงนะคะแต่ยังคงมีฝนอยู่แต่ยังคงมีฝนตกหนักบริเวณจันทบุรีตราดแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะเนื่องจากมีพายุเข้าจีนก็จะดึงทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นแล้วก็ลมทางอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นจันทบุรีตราดนะคะภาคใต้ฝั่งอันดามันเตรียมรับมือด้วยในช่วงที่นะคะ แปด เก้า จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เลยทีเดียวแล้วก็จะกลับมามีฝนทั่วไทยค่ะทั่วไทยจะกลับมามีฝนในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนนะคะสิบถึงสิบเอ็ด กันยายนจะมีฝนตกหนักนั่นเองอีกรอบค่ะและต่อจากนี้ไปนะคะแอดจะพามาเจาะในช่วงของวันนี้วันที่ หก เจ็ด กันยายนนะคะวันนี้ช่วงบ่ายๆนะคะเย็นๆจะมีฝนตกหนักเดี๋ยวแอดจะเริ่มในช่วง สี่โมงเย็นเป็นต้นไปเลยแล้วกันค่ะช่วง สี่โมงเย็นนะคะจะมีฝนตกหนักโอ้โหภาคกลางตอนบนๆนะคะภาคกลางฝั่งตะวันตกด้วยกาญจนบุรีคงมีฝนตกหนักอันนี้จะเป็นฝนตกนะคะในช่วงตั้งแต่ สี่โมงเย็นลากยาวจนถึง หกโมงเย็นเลยทีเดียวนะคะกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะคะประจวบด้วยสำหรับภาคกลางตอนบนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอ่างทองสิงห์บุรีรวมถึงนครปฐมนะคะแล้วก็สมุทรสงครามสมุทรปราการหลัง ช่วงเย็นๆพ่อค้าแม่ค้านะคะก็เตรียมรับมือด้วยสำหรับภาคกลางพระนครศรีอยุธยาค่ะมีฝนตกหนักนะคะสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนี่เลยสำหรับภาคกลางจะตกบริเวณนี้ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวส่วนจังหวัดอื่นๆกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสงครามนะคะนนทบุรีปทุมอันนี้จะเป็นฝนเล็กน้อยนะคะแต่ยังคงมีฝนตกเรื่อยๆนะคะตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียวแล้วก็มาดูฝั่งภาคตะวันออกนะคะปราจีนฉะเชิงเทรานะคะจันทบุรีตราดมีฝนตกค่อนข้างหนักในบางพื้นที่นั่นเองนะคะกระจายตัวค่อนข้างทั่วภาคตะวันออกเลยสระแก้วชลบุรีระยองนครนายกนะคะทั่วเลยรวมถึงสระบุรีลพบุรีด้วยนั่นเองค่ะทีนี้พอมาดูอันนี้คือเวลาช่วงสี่โมงเย็นนะคะในช่วงวันนี้วันเสาร์วันนี้นั่นเองสี่โมงเย็นภาคอีสานตอนล่างนะคะสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญยโสมหาสารคามนะคะชัยภูมินครศรีมาจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นั่นเองแล้วก็จังหวัดอื่นนะคะนครพนมสกลหนองบัวลำพูเลยนะคะขอนแก่นบุรีรัมย์นะมีฝนเรื่อยๆนะคะเป็นฝนอาจจะเป็นเมฆครึ้มๆนะคะหรือฝนปรายๆร้อยเอ็ดด้วยนั่นเองบึงกาฬนะคะอาจจะ ฝนไม่เยอะมากนะคะสำหรับอีสานตอนบนเดี๋ยวอีสานตอนบนในช่วงประมาณตีสามตีสี่นะคะวันนี้แหละพรุ่งนี้เนาะวันที่เจ็ดกันยายนพรุ่งนี้ตีสามตีสี่เดี๋ยวเจอหนักด้วยนะคะแอดจะพาไปเจาะกัน สำหรับภาคเหนือช่วงเย็นๆวันนี้สี่โมงเย็นนะคะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะคะสุโขทัยตากกำแพงเพชรเนี่ยนะคะแล้วก็อุทัยอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะคะลำปางก็เป็นฝนเล็กน้อยค่ะช่วงนี้ภาคเหนือตอนบนนะคะเนื่องจากร่องมรสุมลงมาภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานนะคะแล้วก็ภาคกลางเนี่ยจะมีฝนตกหนัก ร่องมรสุมลงไปที่ใดจะมีฝนตกหนักที่นั่นภาคเหนือตอนบนก็เบาใจนะคะในช่วงนี้เนื่องจากร่องมันลงมาแล้วนั่นเองค่ะและในช่วงห้าโมงเย็นนะคะยังคงเป็นฝนในภาคกลางตอนบนๆยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะอย่างที่บอกว่าช่วงสี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นภาคกลางตอนบนๆน่ะจะเจอหนักนี่คือสุพรรณบุรีนะคะอ่างทองนะคะสิงห์บุรีแล้วก็ในส่วนของพระนครศรีอยุธยานะคะ ปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีกาญจนบุรีเจอหนักกว่าเพื่อนเลยชัยนาทนะคะ แล้วก็ในส่วนประจวบชุมพรเจอหนักกว่าเพื่อนเลยสำหรับในส่วนบริเวณของภาคกลางตอนบนๆบริเวณนี้นะคะจะเจอหนักกว่าเพื่อนเลยเย็นๆสี่โมงเย็นลากยาวไปจนถึงนู่นนะคะหกโมงเย็นจนถึงอาจจะถึงหนึ่งทุ่มเลยทีเดียวภาคตะวันออกด้วยนะคะปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้ว ระยองจันทบุรีตราดนี่มีฝนเล็กน้อยนะคะจะเป็นฝนตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียวนะคะสำหรับอีสานเนาะก็จะมีอำนาจเจริญอุบลนะคะมหาสารคามมหามุกดาหารกาฬสินธุ์นะคะสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นครราชสีมาบุรีรัมย์จะเป็นฝนเล็กน้อยนั่นเองนะคะนครพนมฝนเล็กน้อยชัยภูมิเล็กน้อยนะคะสำหรับภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นี่ก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่แพร่ตกหนักในบางพื้นที่นะคะนครสวรรค์ตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนจังหวัดอื่นในอของภาคเหนือก็จะเป็นฝนเล็กน้อยเมฆครึ้มๆนั่นเองค่ะสำหรับภาคใต้ก็มีฝนตกหนักสุราษฎร์นะคะปัตตานีในบางพื้นที่นั่นเองลากยาวไปจนถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียวนี่ค่ะหกโมงเย็นบริเวณของสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีนะคะนครปฐมตรงบริเวณนี้ยังคงมีฝนตกหนักอยู่กรุงเทพปริมณฑลอะไรประมาณนี้นะคะมีฝนตกหนักอยู่ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นเรื่อยๆนะคะระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมขังกันด้วยนั่นเองนะคะน้ำท่วมฉับพลันระวังในเรื่องของการเดินเดินรถเดินเรือนั่นเองนะคะ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นี่ก็มีฝนตกหนักนะคะแม่ฮ่องสอนตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นนะคะ บริเวณอื่นก็เหมือนเดิมค่ะที่กล่าวไปทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นฝนตั้งแต่ช่วง บ่ายสี่โมงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ แม่ฮ่องสอนยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะคะจนถึงนู่นเลยค่ะสี่ทุ่มเลยสองทุ่มสี่ทุ่มเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะฝั่งนี้จะมีฝนตกหนักตั้งแต่เย็นๆจนถึงค่ำๆเลยสองทุ่มยังไม่หยุดเลยนะคะ สำหรับแม่ฮ่องสอนนี่เริ่มแล้วสำหรับช่วงค่ำๆนครศรีมาบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยศรีสะเกษนะคะขอนแก่นในบางพื้นที่มีเริ่มมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ในช่วงของสองทุ่มนั่นเองสามทุ่มเริ่มหนักขึ้นนะคะอีสานตอนล่างเริ่มหนักขึ้นเดี๋ยวแอดพาไปดูต่อสี่ทุ่มยังหนักอยู่หรือเปล่าอ่ะ สามทุ่มสี่ทุ่มสำหรับภาคอีสานตอนล่างช่วงสองทุ่มนะคะจะมีฝนตกหนักในศรีสะเกษอุบลสุรินทร์นะคะร้อยเอ็ดอ่าแล้วก็มหาสารคามอ่าแถวๆอีสานตอนบนเริ่มแล้วนะคะบึงกาฬสกลนคร อ่านครพนมนี่เริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มเลยเดี๋ยวจะมีฝนตกหนักนะคะในช่วงของประมาณตีสามตีสี่แถวอีสานตอนบน บุรีรัมย์นครราชสีมาเป็นฝนเล็กน้อยนะคะเริ่มช่วง น่ะสองทุ่มเลยลากยาวจนถึงสี่ทุ่มสำหรับภาคกลางลพบุรีนะคะสระบุรีนครนายกปราจีนแถวภาคตะวันออกฉะเชิงเทราสระแก้วมีฝนเริ่มมากขึ้นนะคะในช่วงค่ำๆสองทุ่มลากยาวจนถึงสี่ทุ่มเลย นี่เริ่มหนักขึ้นสามทุ่มยังหนักอยู่นะคะ บริเวณที่บอกว่าสี่ทุ่มยังหนักนี่ห้าทุ่มยังหนักอยู่เลยแล้วก็บึงกาฬนครพนมสกลนครนี่เริ่มหนักขึ้นนะคะในช่วงของห้าทุ่ม สี่ทุ่มห้าทุ่มเป็นต้นไป นั่นเองนะคะศรีสะเกษหนักมากนะคะในช่วงห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนนะคะเตรียมรับมือเลยช่วงค่ำวันนี้เที่ยงคืนยังคงมีฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะลากยาวไปนครราชสีมาบุรีรัมย์นะคะจะมีฝนตกหนักมากขึ้น ในช่วงประมาณเที่ยงคืนนะคะเป็นต้นไปขอนแก่นเริ่มตกหนักประมาณตีหนึ่งนะคะ หนองบัวลำพูอุดรสกลนครบึงกาฬมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษนะคะลากยาวไปเลยอีสานนะคะมันเนื่องจากร่องมรสุมมันจะสวิงขึ้นลงขึ้นลงก็ อีสานทั้งภาคจะได้รับฝนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ ชลบุรีระยองนะคะในช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเป็นต้นไป ฉะเชิงเทรา ปราจีน สระแก้วเป็นต้นไปนะคะ ลากยาวไปเลย ตีสองนะคะ ยังคงมีฝนตกอีสาน บริเวณอีสานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูขอนแก่นนะหนักขึ้นนะคะ ประมาณตีหนึ่งตีสองกาฬสินธุ์มหาสารคาม มีฝนหนักขึ้นเลยทีเดียว อุดรนะคะ นสกลนครหนักขึ้น พิษณุโลกเริ่มมีฝนอีกแล้วนะคะ ในช่วงตีหนึ่งตีสอง ชลบุรีระยองยังคงมีฝนตกต่อเนื่องตีหนึ่งตีสองลากยาวตั้งแต่เที่ยงคืนเลยก็ว่าได้นะคะ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลนี่เป็นฝนเล็กน้อย บึงกาฬนะคะ หนองคาย นครพนมฝนเล็กน้อยเลย ฝนเล็กน้อยหนักในบางพื้นที่นั่นเองค่ะ พื้นที่เดิมๆนะคะ จะลากยาวตั้งแต่ในช่วงเที่ยงคืนจนถึงตีสามตีสี่นะคะ บริเวณของอีสาน ตอนกลางๆนะคะ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคามนี้นะคะ แล้วก็บริเวณภาคเหนือตอนล่างๆนะคะ บริเวณพิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชรนะคะ พิจิตร นครสวรรค์ก็จะมีฝนมากๆนะคะ ในช่วงประมาณเที่ยงคืนเป็นต้นไปนั่นเองค่ะ สำหรับในพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะคะ จะเริ่มมีฝนหนักในช่วงของอ่าเวลาสี่โมงเช้านะคะ มีฝนหนักเนาะในบริเวณของศรีสะเกษ สุรินทร์นะคะ อุบลในบางพื้นที่จะแถวช่องบกนี้มีฝนหนักเลย ไปดูกันต่อพรุ่งนี้ อันนี้คือพรุ่งนี้นะคะ วันที่เจ็ดกันยายน พอเวลาช่วงบ่ายๆ ฤดูฝนจะมีฝนหนักในช่วงบ่าย ช่วงบ่ายๆฝนกระจายตัวดีขึ้นนะคะ พรุ่งนี้ จันทบุรีตราดหนักนะคะ บอกเลยเป็นพื้นที่สีแดงเลยทีเดียวจากการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนะคะ ก็ให้เตรียมรับมือเนื่องจากเป็นด้านรับมรสุมมีลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้นนั่นเองนะคะ นครราชสีมานะคะ ตกหนักเลยตั้งแต่บ่ายๆเนาะ ปราจีนตกหนักในบางพื้นที่ นครนายกในบางพื้นที่นะคะ ตกหนัก ชัยภูมินะคะ ภาคอีสานกันก่อนเนาะ ก็จะมีฝนตกหนัก ชัยภูมิ นครราชสีมานะคะ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล อ่า พื้นที่อื่นๆก็จะมีฝนเล็กน้อย เลยมีฝนเล็กน้อยนั่นเองค่ะ ชลบุรีระยองบ่ายๆนะคะ มีฝน สำหรับภาคเหนือจะเน้นเหนือตอนล่างนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีฝนตกหนัก ภาคเหนือตอนบนๆนะก็เบาใจได้แล้วนะคะ เนื่องจากร่องมรสุมมันลงมาแล้ว ก็จะมีภาคเหนือตอนล่างตอนนี้เริ่มเป็นห่วงนะคะ พิษณุโลกก็เพิ่งน้ำลดไปนั่นเองนะคะ เพชรบูรณ์นี่ตกหนัก อุตรดิตถ์อย่างนี้นะคะ อุทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ตกหนักในบางพื้นที่นั่นเองค่ะ ราชบุรีนะคะ มาดูทางฝั่งภาคกลางตอนล่างๆนะ เราจะลงไปภาคใต้ต่อ กาญจนบุรีนะคะ มีฝนตกหนักแต่บ่ายๆเลย รวมถึงแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะคะ บริเวณติดกับจังหวัดตากเนี่ยมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ชุมพร ประจวบ ระนอง พังงา สุราษฎร์นะคะ นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุงมีฝนเล็กน้อยนะ ปัตตานีมีฝนหนักในบางพื้นที่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะคะ ตามนี้เลยน่านมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ มีบางท่านบอกว่าอยากให้ทำแจ้งเป็นอำเภอเหมือนเดิม คือมันใช้เวลานานมากนะคะ สำหรับการแจ้งเป็นอำเภอ พรุ่งนี้บ่ายๆอ่าก็เริ่มมากขึ้นนะคะ บ่ายสองเริ่มมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นหลายพื้นที่เลย นครราชสีมานะคะ เกือบจะทั่วทั้งทางจังหวัดเนาะ จะมีฝนตกหนักบริเวณที่ติดกับภาคตะวันออกนะคะ นครราชสีมา ปราจีน นครนายก สระบุรี อย่างนี้ ลพบุรี ตกหนักเลย ฉะเชิงเทรา ชลบุรี สระแก้วนะคะ ระยองตกหนัก ในช่วงบ่ายสองของพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝั่งภาคกลางนะคะ มาดูภาคกลางฝั่งตะวันตก กาญจนบุรีตก โอ้โห ตกตั้งแต่บ่ายๆเลยนะ กาญจนบุรีอาจจะอาจจะมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่นะคะ ราชบุรี เพชรบุรี ภาคกลางนะคะ พรุ่งนี้บ่ายๆ บ่ายโมง บ่ายสอง เริ่มแล้วนะคะ ในส่วนของจังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงครามนะคะ แล้วก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ ตกหนักเลย สุพรรณบุรี แล้วก็พระนครศรีอยุธยานะคะ สุพรรณบุรี ชัยนาท อุทัย นครสวรรค์นะคะ ตกหนักนะ ภาคเหนือตอนล่างๆนะคะ ก็จะมีแม่ฮ่องสอน ภาคเหนือ ก็ยังคงตกหนักอยู่นะคะ ทางบริเวณอำเภอล่างๆของแม่ฮ่องสอนนะคะ เชียงใหม่ อุตรดิตถ์นะคะ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก มีฝนตกหนัก เพชรบูรณ์ ตกหนักในบางพื้นที่นั่นเอง ก็เตรียมรับมือกันด้วย เนื่องจากร่องมรสุมมันสวิงขึ้นลงมาแล้วนะคะ ร่องมรสุมอยู่ภาคเหนือตอนล่างๆ ภาคกลางตอนบน แล้วก็อีสานตอนล่างจะเป็นฝนหนักเลยทีเดียวช่วงนี้ สุราษฎร์ธานีภาคใต้มาดูภาคใต้บ้างนะคะ สุราษฎร์ธานีปัตตานีมีฝนหนัก ในบางพื้นที่อื่นๆก็จะเป็นเมฆครึ้มๆมีฝนเล็กน้อยนั่นเองค่ะ บ่ายสาม โอ้โห บ่ายสาม มีฝนตกหนักทั่วกระจายในส่วนของภาคกลางเยอะเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ นครสวรรค์ อุทัย ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีน ฉะเชิงเทรา ภาคตะวันออกเนี่ยเริ่มหนักนะคะ ติดติดที่ติดกับภาคกลางเนาะ ภาคกลางทั่วเลยนะคะ ภาคกลางกรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นนทบุรี นครปฐม ปทุมนะคะ อยุธยา สุพรรณ อ่างทอง สิงห์บุรี ทั่วกระจายเลย นะคะ จะเริ่มตั้งแต่บ่ายๆ ลากยาวน่าจะถึงประมาณนู่นนะคะ หกโมงเย็นก็ว่าได้เนาะ กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรีนะคะ ฝนตกหนักเลยภาคกลางเตรียมรับมือเลยนะคะ จะเกิดน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ กำแพงเพชรนะคะ นี่ก็ตกหนักในบางพื้นที่ ภาคอีสาน นครราชสีมา บุรีรัมย์นะคะ พรุ่งนี้ช่วงบ่าย บ่าย อ่า บ่ายสองเป็นต้นไป เริ่มจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล ร้อยเอ็ดนะคะ มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ชัยภูมิ ฝนเล็กน้อยนะคะ เพชรบูรณ์ก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่นั่นเองค่ะ สำหรับภาคใต้สุราษฎร์นะคะ ปัตตานี สงขลานี่ก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ พื้นที่อื่นๆก็จะเป็นเมฆครึ้มๆ มีฝนโปรยปลาย ภาคเหนือตอนบนๆก็เป็นฝนเล็กน้อยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าร่องมรสุมมันลงมาแล้วนั่นเองค่ะ นี่คือช่วงบ่ายสาม สี่โมงเย็นเริ่มหนักขึ้นภาคกลางบริเวณนี้เลยกรุงเทพปริมณฑลเตรียมรับมือเพราะจะมีฝนตกตั้งแต่หนักๆตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปลากยาวหกโมงเย็นยังไม่หยุดเลยนะคะตอนนี้ บุรีรัมย์สุรินทร์ด้วยนะคะลากยาวตั้งแต่บ่ายสองไปเรื่อยๆเลยหกโมงเย็นยังคงตกอยู่พื้นที่เดิมๆเลยนะคะพอประมาณช่วงหนึ่งทุ่มเนี่ยขอนแก่นเริ่มตกหนักชัยภูมิตกหนักนครราชสีมาเริ่มตกหนักในบางพื้นที่ที่ตอนบนๆนะคะสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลมีฝนตกหนักในบางพื้นที่พิจิตรนครสวรรค์อุทัยชัยนาทนี่ในส่วนของภาคกลางทั้งหมดเลยลากยาวจนถึงค่ำๆเลยทีเดียวนะคะก็เตรียมรับมืออาจจะมีน้ำท่วมขังนะคะสัญจรอาจจะลำบากนิดนึงก็รอการระบายน้ำนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับข้อมูลในวันประจำวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายนนะคะถ้าหากแอดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากมีการทำโปรแกรมใหม่มันค่อนข้างจะงงๆนิดนึงต้องขออภัยนั่นเองนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าหากเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านแล้วก็เรามีช่องเพจชื่อช่องจุ๊ดจู๋พยากรณ์แอดจะแปะลิงก์ในโพสต์ให้นะคะฝากติดตามกันด้วยนั่นเองเดี๋ยวจะมีแจกดวงแจกดาวให้ด้วยนะคะสำหรับเพจใครติดตามนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันอีกทีหนึ่งอาจจะมาแจ้งให้ทราบนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพรุ่งนี้อัปเดตเหมือนเดิมนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบพระคุณทุกการติดตามเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ